แม่เลี้ยงแอฟทำแฮชแท็กฮือฮาอีกครั้ง ไม่วายโดนดราม่ารัวๆ ทำเอาเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตฮือฮากันสนั่น ช่องคอมเมนต์เลยทีเดียว สำหรับการเคลื่อนไหวล่าสุดบนอินสตาแกรมของแม่หมี ไขศรี แม่เลี้ยงของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ร่วมเฟรมกับสามหนุ่มฮอตอย่างนนกุลชานนท์ ต่อธนภพ และสงกรานต์เตชะณรงค์ อดีตสามีของสาวแอฟ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าช่วงเยียวยาหัวใจ ทำไรก็ไม่ผิด แฮชแท็กว่าที่ underscore runner up underscore อดีตลูกเขย ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตที่แห่เข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น แต่ล่าสุดแม่หมีก็ยังเผยภาพโมเมนต์เยียวยาหัวใจภาคสอง ด้วยการโพสต์ภาพควงแขนกับนนกุลและทิมพิธา พร้อมกับเขียนแคปชั่นและติดแฮชแท็กชวนฮือฮาเอาไว้ว่าช่วงเยียวยาหัวใจ ทำไรก็ไม่ผิดภาคสอง แฮชแท็กที่ว่าว่าที่ทำไมมีสองคน ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว บรรดาแฟนๆที่พายเรือเชียร์สองหนุ่ม ต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเป็นโพสต์ที่ดีต่อใจแฟนคลับไม่น้อยเลยทีเดียว และบางคนถึงขั้นตั้งตารอชมว่าช่วงเยียวยาหัวใจภาคสามจะเป็นใครเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่ดราม่าไม่หยุดเกี่ยวกับสามีตายแต่ยิ้ม งานศพสดใสดีค่ะ และก็มีบางส่วนที่ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ดราม่านี้ไว้ว่า ดราม่าทำไมคนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดา และผู้วายชนก็รักษาโรคมะเร็งมานาน ครอบครัวก็ต้องทำใจมาระดับหนึ่ง ไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นจะดีที่สุดจ้า ชีวิตจะมีความสุขจ้ะ ผู้เสียชีวิตคือผู้ป่วยมะเร็งรักษาตัวมานาน พวกเขาคงเตรียมตัว เตรียมใจกันมานานแล้ว และผู้เสียชีวิตเขาคงไม่อยากให้ใครมาเสียใจจากการจากไปของเขาหรอก ยิ่งคนในครอบครัวแล้วด้วย เห็นคนยิ้มในงานสีดำ เราควรยินดีที่ความทุกข์ความโศกของเจ้าภาพจางลง เพราะการยิ้มหรือสดใสมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น หวังว่าจะเลิกดราม่าได้แล้วนะคะ ชาวเน็ตบางราย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า